สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหลักสูตรหนึ่งชื่อว่าการบริหารงานก่อสร้างด้วย Lean Lean Management for Construction นะครับหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับงานก่อสร้าง งานอสังหาริมทรัพย์ consult นะครับหรือแม้กระทั่ง part ต่างๆนะครับบริษัทต่างๆที่เกี่ยวกับ Construction นะครับหลักสูตรนี้เป็นการนำหลักการของ Lean เข้ามาประยุกต์ใช้กับการบริหารงาน หลักการของ Lean ก็คือการลดความสูญเปล่า ลดสิ่งที่ไม่จำเป็น ลดส่วนเกิน ไขมันส่วนเกินออกจากร่างกาย นั้นในการบริหารงานก่อสร้างก็คือ ลดสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น ต้นทุนที่ไม่จำเป็น แรงงานที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่ไม่จำเป็น อุปกรณ์ที่ไม่จำเป็น material ที่มันไม่เหมาะสม ลดกำจัดออกเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เป้าหมายของเราไม่ว่าจะเป็น time cost quality นะครับดีขึ้น ใช้เวลา เร็วขึ้น delay น้อยลง ใช้ต้นทุนลดลงกำไรมากขึ้น คุณภาพงานแก้ไขลดลงนะครับ หลักสูตรนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการค้นหาความสูญเปล่า เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของความสูญเปล่ามีอะไรบ้าง นะครับ ความสูญเปล่า 7 ประการ 7 waste ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรอคอย การทำซ้ำ การแก้ไข การเคลื่อนย้ายที่ไม่จำเป็น การทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ สต็อก หรือการจัดเก็บ พวกนี้คือความสูญเปล่าที่หลักสูตรนี้เราจะได้เรียนรู้ นิยามความหมาย แล้วเราจะได้ลองค้นหาว่าในงานของเรามันมีความสูญเปล่าอะไร หลังจากเราค้นหาความสูญเปล่านะครับ เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องมือการจัดการความสูญเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cause and effect diagram วิเคราะห์ออกมา แยกแยะออกมา DMAIC นะครับ Improvement Cycle นะครับ ในเรื่องของ PDCA การกำหนด Action Plan เครื่องมือต่างๆ tool ต่างๆ ที่เราสามารถเอาใช้วิเคราะห์และบริหารจัดการงานโดยหลักการของ Lean ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เหมาะกับ ทุกๆคน ทุกๆแผนก ทุกๆระดับที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ควบคุมงานก็สามารถเรียนรู้ได้ ระดับวิศวกรนะครับก็สามารถเรียนรู้ได้ ระดับแน่นอน Management เรียนรู้ได้อยู่แล้ว และเหมาะทั้งหน้างานกับส่วน Office นะครับ คุณจะเป็น Estimate นะครับ คุณจะเป็นในเรื่องของตัว Cost Control จะเป็นในเรื่องของตัวฝ่ายแบบ จะเป็นเรื่องของการจัดซื้อ Procurement เรื่องของ Stock Logistics Warehouse นะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการถอดแบบ Estimate ประมาณราคา เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายทุกส่วนงานสามารถเรียนรู้หลักสูตรนี้ได้ นะครับ ก็ฝากหลักสูตรนี้ไว้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าองค์กรไหนที่คิดว่าอยากจะปรับปรุง อยากจะลดต้นทุนในงานก่อสร้างในไซต์งานในหน่วยงานหรือในองค์กรเองก็ตามนะครับ หลักสูตรนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับองค์กรของท่านครับ